แม่ไม่ให้เราเข้าบ้านนะเจ้ามินเนี่ยนทำไงเนี่ย
โอแมนทำไมโอแมนตัวเตี้ยลง
เออเพราะฉันน่ารักไงหัวโตน่ารักเลยเป็นไงโอ้เดี๋ยว กราบสวัสดีนะที่ต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่channel OHMAN F สิบสองด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับ
เบคอน
OHMAN
โอ้มินเนี่ยนโอ้น้องๆอยู่ไหนพี่เมียไม่เห็นใครโอ้ใครมีมาขังไว้ตรงนี้
ปล่อยมันไว้ข้างนอกงั้นแหละมันมองไม่เห็นใครใช่ไหมนี่หนีเข้ามาเลย
เออโอแมนหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
อ่าแบบเนี้ยมันคือการจำลองการหนีฆาตกรแมงมุมนะแกรู้ไหม
โอ้ฆาตกรเหรอ
ใช่เนี่ยเราต้องคอยๆแอบนะเพราะว่าอุ๊ยเดี๋ยวมันมีกุญแจตรงนี้ นี่แกเห็นไหม ข้างนอกอะฮะ
มีคนโอ้แมงมุมแมงมุมโอแมนโอ้แมงมุมกำลังกำลังไปเปียกคนโอแมนตรงขวา
จริงเหรอ
ตรงลงรถลงรถโอแมนเห็นไหม
อุ้ย อุ้ย
อู้ ว้า
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
แมนน่ากลัวมาก
มินเนี่ยนฉันมีกุญแจอะฉันว่าเราต้องรีบลงไปเร็วๆเลย
โอ้
มันเหมือนประตูนั้นมันจะเปิดได้ไม่นานนะเจ้ามินเนี่ยนไปเร็ว
ไปเร็ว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 โอแมน
เอาละน้องๆตอนเนี้ยเราต้องเก็บพวกกุญแจก่อนนะนี่เออได้กุญแจสีเขียวมาไม่รู้ทำอะไรนะน้องๆปามินเนี่ยนแกเก็บกุญแจสีส้มมาปะ
เก็บมาแล้วโอแมนเก็บมาแล้ว
เฮ้ยโอ้เดี๋ยวมินเนี่ยน
โอ้โอแมนโอแมนแมงมุมแมงมุมแมงมุม
มินเนี่ยนแมงมุมมาว้ายว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นข้างบนก่อนขึ้นข้างบนก่อนอุ้ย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 
โอ้ โอแมน
ฮะ
น่ากลัวโอ้สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนบ้าอะไรสีม่วงสไปเดอร์ว้ายสไปเดอร์นอตสไปเดอร์ทานอตว้ายมันมาหาฉันมินเนี่ยนเพื่อนเปิดประตูไว้แล้วเฮ้ยฉันไม่รู้แม่ฉันกลับมาแล้วแม่ผมกลับบ้านมาแล้วครับโอเคเฮ้ยฉันหลุดออกมาแล้วมินเนี่ยนแกอยู่ไหนอะ
อ๋อแมนขึ้นเรือเร็วๆเลย
โอ้อยู่ข้างใน
ว้ายไปแล้วมินเนี่ยนว้าว
โอ้โอแมนรอด้วยน้องๆพี่โอแมนอยู่ไหนออกมาแล้วโอแมนรอด้วยกำลังขึ้นเรือแล้วโอ้
โอเคครับน้องๆเรารอดมาได้นะครับแต่ว่าเออยังงงๆกับเกมอยู่เพราะฉะนั้นน่ะเราควรจะอ๋อเราสามารถซื้อตัวเป็นปีศาจแมงมุมได้นะน้องๆถ้าเรากลายร่างเราจะกลายเป็นปีศาจแมงมุมอะไรก็ได้แต่ว่าพี่โอแมนเลือกเป็นรูปลักษณ์ของเราดีกว่าอ่านี่ถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยากจะดู อี พี สองนะคอมเมนต์มาบอกเลยว่าอยากดู อี พี สองมาเดี๋ยวพี่โอแมนจะกลับมาเล่นแล้วจะกลับมาซื้อพวก skin พวกนี้ให้ดูเลยถ้าเกิดชอบนะปึ๊บงั้นเพราะฉะนั้นเรากด play again อีกรอบนึงอ่าโอ้โหเดี๋ยวผู้เล่นมีสามคนมินเนี่ยนกด play เร็ว เอาละนี่คือการประชุมของเราเพราะฉะนั้นมันมีปีศาจอยู่ในนี้ระวังดีๆล่ะเพราะว่าเขาบอกว่ามันสืบเชื้อสายแมงมุมมา
อ๋อแมนแมงมุมมันเหมือนจะมาหาแกเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปหามินเนี่ยนต่างหากล่ะ <laughs> เดี๋ยวมันเลือกเดี๋ยว โอ้โห
โอ้แมนมันคือการโอ้
อุ้ย
โอ้ผู้หญิงอ้า
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เออ
<laughs> สยดสยองมากเลยเจ้ามินเนี่ยน
โอ้น่ากลัว OHMAN
ใช่ ปึ๊บอ่ะนี่เราข้ามโหวตไปเลยไม่ดูนี่ cutscene อะไรไม่ดูโอ้โหเดี๋ยวกลับมาบ้านหลังเดิมเมื่อกี้เหมือนจะจำความได้ว่าเราจะต้องเดินเข้าบ้านไปก่อนนะตรงนี้จะมีกุญแจสีแดงน้องๆอ่านี่ปึ๊บเก็บก่อนเลย
โอ้ OHMAN ต้องต้องเก็บกุญแจ OHMAN คิดว่าใช่แน่ๆเลย
ใช่ใช่ฉันเก็บกุญแจสีแดงมาแล้วก็มีประแจสีขาวอยู่ข้างล่างปึ๊บ อุ๊ยเราต้องหากุญแจสีน้ำเงินอ่ะมินเนี่ยน อ๋อไม้บันไดชะแลงโอเค นี่อ๋อนี่นี่มินเนี่ยนเก็บชะแลงแล้วเอามานี่
โอ้
นี่นี่ไขตรงนี้นี่นี่นี่
ตรงไง OHMAN
โอเค
อ่า OHMAN ต้องเอากุญแจสีน้ำตาล OHMAN
อ๋อกุญแจสีน้ำตาลอยู่ตรงไหนไม่รู้อะแต่ตอนเนี้ย
อ่า
แกได้ยินเสียงไหม
เออ โอ้
อุ้ย
OHMAN
โดนกินไปแล้วมินเนี่ยน
แมงมุมตัวนี้ น่ากลัวมาก
แมงเพราะว่ามันเป็นแมงมุมอะไรตัวนั้นโอ้โหเดี๋ยว
ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคาโอแมน
บนหลังคาบ้านอะไรอยู่บนพื้นบ้าน
เอาละละละ
อุ้ยมันปิดประตู
โอ้แมนมันมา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 
มันปิดประตูมันปิดประตู
มาแล้วมาแล้ว
โอเคเราหลบอยู่ตรงนี้
จุกจุก
เราหลบอยู่ตรงนี้
ทำตัวให้เล็กที่สุดโอแมน
โอเค น่าจะเล็กสุดๆโอ้ยโอ้ยมันมองมันมองนี่ไม่ให้เห็นหรอกนี่บอกเลยไม่เห็น
อ่า
ติดอยู่ในซอกไม่บอกใคร
เร็วแล้วเร็วแล้ว
อุ้ย
เร็วแล้วเร็วแล้วเร็วแล้วโอ้แมนมันขึ้นมามันขึ้นมามันมา
อุ้ยมันวางแถบ มาเร็วโอ้ยมันวางแถบมันวางแถบโอ้ยเดี๋ยวมินเนี่ยนโอ้ยเดี๋ยวมินเนี่ยน
โอแมนช่วยด้วย
มินเนี่ยนหลุดไหม
หลับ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 โอ้เร็ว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 โอแมน
ออกมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้ยมันวางแถบใส่มินเนี่ยนนะน้องโอเคเอาเปิดประตูนี่
โอแมนมันมามันมาโอแมน
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว มันนี่มันนี่มันหลบอยู่นี่มันหลบอยู่นี่โอเคหลบหลบอยู่หลังประตูนี่ฮึบ โอเคฉันหลบอยู่หลังประตูตอนนี้เจ้ามินเนี่ยนไหวไหม
โอเคแมนนี่อยู่ตรงตรงนี้เด่นๆเลยแมน
อ๋อมันเด่นเกินไปหรือเปล่าตอนนี้ฉันกำลังโอ้โหเดี๋ยวมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วแล้วฉันก็วิ่งออกมาแล้วโอ้ยมันวางแถบมันวางแถบโอเคน้องๆช่วยพี่ OHMAN ด้วยโอ้โหเดี๋ยวมันปิดประตูมันน่าจะเข้าห้องน้ำแน่
โอ้มันปวดท้องโอแมน
ใช่เนี่ยมันมีชะแลงอยู่ฉันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอ่ะปึ๊บระวังมันเปิดประตูอย่างเดียวพอปึ๊บอ่ะฉันเก็บมาแล้ว
โอ้
กับกุญแจสีแดง
โอ้โอแมนต้องเก็บกุญแจสีแดงกุญแจสีแดงโอแมนเก็บมายัง
กุญแจสีแดงอ่ะฉันวางแลกกับชะแลงมานายเอาชะแลงมา
อ๋อเอาสีแดงเหรอ
ใช่แต่ตอนนี้อ่าไม้บันไดเราไม่รู้จะต้องไปหาตรงไหนเจ้ามินเนี่ยนแกพอจะรู้ทางไหม
อ๋อจากการคำนวณแล้วมีเงินคิดว่าน่าจะต้องอยู่ในกล่องโอ้ไม่ระวังกับดักนะ
ได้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 ฉันไม่เหยียบมามาแกลงมาก่อน
โอเคแมน
มาเร็วเร็วมินเนี่ยน มาห้องนี้เร็ว
มาแล้วแมน
วะ <laughs> เดี๋ยว วายวายมาแล้ว มินเนี่ยนระวัง แกแก แกทำให้ฉันดูแย่มินเนี่ยนฉันบอกให้เข้าไปแกไม่ยอมเข้ามาโธ่เอาละน้องๆตอนนี้เราต้องตามหาบันไดกันก่อนนะปึ๊บเปิดประตูออกมาข้างนอกอ๋อโอเค
โอ้
อ่ะเราสามารถออกมาข้างนอกได้เจ้ามินเนี่ยน
โอ้
เว้ย นันนี้ต้องใช้ระเบิด
โอ้ ระเบิดโอ้แมงมุมมาแมงมุมมาโอ้แมน
โอ้โหเดี๋ยวลูกพี่วางแถบอย่างนี้นี่ผมวิ่งโอ้โหเดี๋ยว วางแล้วก็เข้าไปงั้นปิดประตูให้แล้วกันครับพี่เออโชคดีนะครับ
บ๊ายบาย
ตอนนี้เราต้องหาสำรวจก่อนว่าของตรงไหนหาตรงไหนบ้างอะเจ้ามินเนี่ยนเพราะว่าเรายังขาดของอีกหลายอย่างอย่างอาทิเช่นแบบว่าไม้ทำบันไดอะไรอย่างเงี้ยเจ้ามินเนี่ยน
อ๋อโอแมนเราต้องเราต้องไปหาโอแมนโอ้
ว้ายมันออกเดี๋ยวแกเปิดประตูแล้วแก <laughs> ตกใจหมดเลย เฮ้ยนี่กุญแจสีแดงกุญแจสีแดงใช้ตรงนี้
อ๋อโอแมนไปเอากุญแจเร็ว
ว้ายมินเนี่ยน มัน jump scare เหรอ
โอแมน สู้ๆนะเพื่อนเออ
แล้วตอนนี้เหลือแค่พี่ OHMAN คนเดียวอ่ะมินเนี่ยนกดฟื้นได้ไหมอ่ะ เออตอนนี้โอเคเดี๋ยวฉันลุยเดี่ยวก็ได้ตอนนี้เขากำลังดักทางฉันอยู่เจ้ามินเนี่ยนแต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้คลิปนี้เราทำให้น้องๆเห็นแล้วว่ามันผ่านด่านยังไง
โอ้โอแมนแต่ว่ามินเนี่ยนดูโอแมนได้โอแมนสู้ๆนะโอแมน
โอเคได้เลยเนี่ยโอ้ยนี่นี่มาดิมาดิจุกได้ทั้งวันอ่ะนี่ทั้งวันก็ยังไหวเป็นไงน้องๆพิมพ์ไปเลยเว้ยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมุดใต้โต๊ะได้ด้วยเหรอนี่ทั้งวันก็ยังไหวเธอเป็นไงล่ะนี่มาดิว้าย ช่วยด้วย ตายอย่างสยดสยองเลยนี่มาดิมาดิจุกได้ทั้งวันอ่ะนี่ทั้งวันก็ยังไหวเป็นไงน้องๆพิมพ์ไปเลยเว้ยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน เอาล่ะเรามาเริ่มกันใหม่นะเจ้ามินเนี่ยนเมื่อกี้ไส้แตก
โอ้โอแมนไม่ไหวไม่ไหวเมื่อกี้โอแมนงุมน่ากลัวมากคนเมื่อกี้
ใช่เขาดักแล้วก็เออฉันไม่รู้มันสามารถมุดใต้โต๊ะได้นะโต๊ะเดี๋ยว อย่าเลือกฉันอย่าเลือกฉันอุ้ย
อ๋อไม่เอา โอ้โอ้ โอแมน
คุณลุงครับผม อยู่ในโลกไหนกันเนี่ย นายโอแมน เอ สิบสองนายยังเด็กนัก ผมว่าผมก็ไม่เด็กแล้วนะ <laughs> เอาล่ะ ฉันจะมอบพลังปีเตอร์ปาร์เกอร์ให้นาย <laughs> เดี๋ยวอ่านมั่วๆเลยน้องๆตอนนี้ <laughs> โอเคพี่ OHMAN กำลังนั่งย่างมัสเมลโล่อยู่นะครับน้องๆตอนนี้ และทันใดนั้นเอง มันก็มีมันก็มี อะหรือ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 เสียงรบกวนอะไรอะหรืออะหรือโอ้ยอย่าไปพูดอะหรืออะไรบ่อยๆข้างหลังนั้นมันมีอะไรนายไปดูซิเจ้าเด็กน้อย อะ อะบอกให้ฉันว่าไปดูเจ้าเด็กน้อยแต่ว่าลุงเขาเลือกที่จะเดินไป ตายซะตาแก่ วิ่ง เอาเลยครับน้องๆตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้ว <laughs> ทำไมท่าทางแกเอามือมาทะลุลูกตาฉันอย่างนั้นเจ้าเบคอน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกกลายเป็นแมงมุมอย่างไงล่ะ
โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวนะฉันขอทดสอบพลังของเราก่อนว่ามันมีอะไรบ้างอ่านี่ถ้าเกิดอ่าเราสามารถไต่กำแพงได้ไหม ไต่กำแพงไม่ได้อ่า แถบอ่าวางแถบอ๋อแล้วก็อันนี้เป็นการไต่กำแพงมันต้องเป็นสีชมพูอย่างนี้อ่านี่เราก็จะเป็นสไปเดอร์แมนอย่างนี้ได้ ปึ๊บ โอเคสวัสดีเจ้าเราเด็กน้อยทั้งหลาย <laughs> ปึ๊บโอเคน้องๆปึ๊บเรามาดักตรงนี้ โดยการวางแถบไว้อ่าปึ๊บ นี่มินเนี่ยนอยู่ไหนนะ พี่OHMANขอหามินเนี่ยนก่อน <laughs> แมงมุมไรตัวนั้นฉันเห็นมันมีเบคอนอยู่ที่ไหล เดี๋ยวฉันคือแมงมุมแค่ไปหลอกมันฉันนี่ฉันนี่ต้องร้องแหวกเข้าใจไหม มินเนี่ยน
โอ้แมนไม่เอา
ฉันกินเพื่อนแกไปแล้วหนึ่งคน
โอ้แมนไว้ชีวิตเพื่อนๆของมินเนี่ยนได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> เพื่อนแกมันวิ่งเร็วเกินไป นี่เปิดเปิดประตูนี่เปิดประตู เปิดประตูทุกหลังเปิดประตู เปิดประตูเปิดจิกิบูเปิดจิกิดาวเปิดไปให้หมดนี่ เปิดให้หมดแล้วนี่ฉันจะกินนายผมดำนี่ก่อนเลยอ่ะเดี๋ยว อุ๊ยเหมือนเขาเขาเป็นนักเล่นเกมที่เขารู้จุดที่เราแบบว่าไม่สามารถกินเขาได้อะเจ้ามินเนี่ยนโอ้โหโกงเกินไปนะเขาไปยืนตรงนั้นอ่ะแล้วมันเป็นจุดที่ฉันต้องปีนไง
โอ้โอแมน
ฮะ
สู้ๆนะ
อะไรนะ
โอ้ทีมนี้ทีมนี้ได้เก่งมากเรามีโอแมน
อะไรนะ อะไรนะ นี่นะกินเลยนี่อ่านี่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 อ่าปล่อยไปปล่อยไปปล่อยอ่ะปล่อย
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฉันก็จะกระจีแกเฉยเอ้า
โอ้ แมน
ซื่อบื้อกว่ามินเนี่ยนไม่มีแล้วแหละ
ฉันนั่นแหละฉันไม่อยากฆ่ามันอ่ะโอ้โหแกจะมาจะทำลายกับดักฉันทำไมเนี่ยฮะโอ้โห
โอ้ แบบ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 
มินเนี่ยน แกขี้โกงอ่ะฉันกินแกคนแรกนะถ้าเกิดแกโกงเงี้ยโอ้โห มาทำลายกับดักฉันพอแกรู้ว่าฉันไม่กินเพราะแกมีกล้องฉันอยู่ไงล่ะอืม
โอ้ช่วยเพื่อน แบบแบบแบบมีการพิเศษโอแมน
<laughs>
โอ้น้องๆตอนนี้พี่มินกำลังจะหากุญแจไปเปิดห้องข้างล่างนะครับน้องๆตรงอ่า
นี่ไงกินคุณผู้หญิงก่อนเลยนี่อ่ะเพื่อนนายเหรอเพื่อนนายเหรอนั่นเพื่อนนายใช่ไหมนี่ <laughs> วิ่งกันเก่งวิ่งกันเก่งก็สยองขวัญโอ้ยโดนยาฆ่าแมลงว้า ชักเงีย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 กชักเงีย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 กชักเงีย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 กโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวฉันเจอเทพซะแล้วเจ้ามินเนี่ยน
โอ้โห
เดี๋ยวแกร้องทำไมเนี่ยฉันน่ะเป็นแมงมุมอยู่ มินเนี่ยนอะว่าไง
โอ้ เอาละ เอาละเอาละน้องๆตอนนี้พี่มินได้กุญแจสีเขียวมาแล้วมินเนี่ยกำลังจะเปิดห้องเก็บของข้างนอกบ้านเพื่อเปิดประตูบานสุดท้าย
อย่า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 กินเลยนี่ฮ่าฮ่ามินเนี่ยนนายเป็นเพื่อนของฉันฉันจะส่งนายไปสวรรค์
เราจะหนี ปีศาจโอแมนกัน โอ้ โอ้เปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วน้องๆตอนนี้อ๋อโอแมน
อะไร
อ๋อโอ้รอแล้วรอแล้วโอ้ป้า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 โอแมนโอแมนโอ
ถอยออก้ไปห่างๆเลยก่อนที่ฉันจะทำร้ายแก
โอเคครับครับป้าป้าครับบอสบอสแมงมุม
<laughs> นี่ไงนี่มานี่ฉลาดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนะเนี่ยเขาเล่นบั๊กกับน้องๆโอ้โหอย่างนี้ไม่ดีเลยนะมา มาถ้างั้นก็ไม่ต้องผ่านกันให้หมดนี่แหละโอ้โหฉันบอกเลย
อ๋อ
<laughs>
รอรอรอโอแมนรอโอ
ว้าชาแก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 ชาแกแก
้
แกปิดเนี่ย
โอ้โอ้พาน้องสองคนตอนนี้ไม่ไหวเลย โอ้
ช่วยด้วยอ่ะฉันจะกินเขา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 ทำร้ายฉันโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนะแล้วใหญ่ของพี่โอแมนก็หมดแล้วด้วยโอ้โหแล้วผู้ชายคนนี้เขาคือแบบว่าเขาเล่นเซียนมากเลยเจ้ามินเนี่ยนแกเห็นไหมแกเห็นไหมฉันถามแกเห็นไหมแกเห็นไหมฮะแกเห็นไหมเห็นไหม <laughs>
โอ้ ว้า โอ้เห็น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 โอ้ครับบอสครับบอสโอ้โอ้โอ้บอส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 โหดมากโอ้บอสรอเขาเลยบอสรอเขาเลยไม่เกี่ยวกับมินเนี่ยน
ใช่ฉันจะไม่กินแกฉันจะกินมัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ฉันเริ่มไม่ไหวกับเขาแล้วเพราะว่าเขาใช้ยาฆ่าแมลงฉีดฉัน
เออไหวไหมแมงมุมโอแมน
ไม่ไหวอะดิ <laughs> ไม่ไหว <laughs> เหมือนเราแพ้ทางอะอารมณ์เหมือนฉันมาโดนตืบอะเจ้ามินเนี่ยแกคิดดูดิ
เออเขาเขาเล่นเก่งโอแมน
ใช่อารมณ์เหมือนฉันแบบว่ามามาแพ้มาเพื่อแพ้อะไอ้แกเข้าใจไหม <laughs> น้องๆคนไหนอะสงสารพี่โอแมนก็ช่วยกันกดไลค์ให้พี่โอแมนหน่อยนะเพราะว่าพี่โอแมนอะไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้แต่ว่าเกิดมาเพื่อรู้สึกนี่แน่อย่างน้อยกินเขาไม่ได้กินคนอื่นก่อนแล้วกันเอาละมาใครจะออกคนต่อไปใครจะออกคนต่อไปฉันบอกเลยว่าไม่ให้ออกกึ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 กนี่แน่ <laughs> มินเนี่ยน
โอโอแมน
มินเนี่ยน
เอ่อ อ่า
ฉันให้เวลาแกวิ่งสามวิมาวิ่งมาตรงๆด้วยห้ามผ่านข้างฉันไม่งั้นถือว่าแกโกงไม่งั้นฉันจะไม่ปล่อยแกหนึ่ง
เออ
สามนี่แน่นับสามเลยนี่แน่นับสามนับสามเลย นับสามนับสามเลยอุ้ยอุ้ยมินเนี่ยนหลุดอย่าเว้ย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบายจุ๊บ